วันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างนี่เลยนะผม skin คู่หูร็อกคูนนั่นเองนะผมน้องๆสามารถเข้ามาซื้อกันได้ในร้านค้านะผมราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะผมสุดจะเท่นะครับผมนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับและก็ในวันที่ยี่สิบแปดนะผมนี่ผมนะครบรอบสี่ปีฟรีไฟผมเขามีการแจกตัวละครใหม่นะผมผู้รอดชีวิตใหม่ของเราชีวานั่นเองนะผมน้องๆสามารถเข้ามารับกันได้ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมนี่เลยครบรอบสี่ปีฟรีไฟนะผมอย่าลืมเข้าไปดูหน้ากิจกรรม login กันนะครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะผมต้นกล้านั่นเองผมเราอยู่ในการแข่งขัน อี พี ที่เจ็ดแล้วนะผมซึ่ง อี พี นี้ผมจะเป็นการแข่งขัน map เกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็หลายๆทีมยังไม่ได้แชมป์กันแล้วก็บางทีมก็ได้แบบสองทรงสองแชมป์ไปแล้วนะผมเกมนี้ค่อนข้างจะเดือดแล้วนะผมเพราะว่าเกมที่เจ็ดนะครับเราแข่งขันทั้งหมดสิบเกมนั่นเองนะครับผมอ่ะฝากถึงน้องๆที่ว่ายังดูอยู่ตอนนี้นะผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมและในเดือนหน้าเราจะมีการแข่งขันต้นกล้าทัวร์นาเมนต์ซีซั่นที่สองนะครับผมแบบ real life นะครับผมนะก็น้องๆสามารถคอมเมนต์บอกมาได้ว่าอยากให้ทีมไหนลงแข่งนะผมหรือว่าอยากให้สตรีมเมอร์คนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนลงนะผมคอมเมนต์บอกเลยเดี๋ยวพี่ก้าไปเชิญเขามาให้นะผมคนดังๆที่น้องๆต้องการดูนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเพิ่มการไม่ spoil เราไปดูคลิปการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับผมไป อ่ะเขาโดดไปแล้วผมจอผมค้างเองครับผมเอาเมาส์ไว้จอหนึ่งครับเพิ่งได้เห็นนะผมไล่เครื่องบินมาจากด้านเคลตันนะครับผมนะ เอาแล้วสนามแข่งผมตัดมาทางด้านของโรงเก็บเครื่องบินนะครับผมตกใจตอนแรกนึกว่าเออแบบเฮ้ยเราค้างหรือเปล่าไม่ใช่ผมลืมกดครับดูแล้วผมจะอาร์มลงตรงสนามแข่งนะครับผมแล้วก็บิกิลงที่เดิมลงเสียงเขานะผมแล้วทางด้านของแสนดีผมเลือกจะลงวงฟ้ามาผมเจออุนจุนอยู่นิดนึงผมมันจะยิงแซะมานะครับผมทางด้านวิวคัมแบ็กนะผมลงมากับทางด้าน เค ทู เจ นะผมแล้วก็ดีมบูนะครับผมตรงนี้มันจะเป็นสามทีมเลยโพชินกนะครับผม แล้ว ที เค นะครับผมปะทะกันอยู่ทางด้านจัสมินนะครับแล้วก็น้องอ่าแปมวัดดวงนะครับผม เอาแล้วสามทีมโพชินกครับผม แสนดีน่าจะเล่นสบายผมวงฟ้าไม่มีใครลงงัดกับเขานะครับผมแต่ตรงนี้ตรงจุดเดียวนะครับผมแล้วทางด้านของอาร์เคเจผมปะทะกับทางด้านดีมบูด้วยนะครับผมแล้วดีดเข้ามาเจอกันในหอดูดาวผมดีมบูเป็นทีมที่ลงนี้ค่อนข้างหมดแล้วเรียบร้อยผมมาอีกทีมหนึ่งครับผมจากวิลคัมแบ็กครับสามทีมลงมาแล้วผมทีเคโดนเก็บออกไปทีเคเก็บไปได้หนึ่ง kill ก่อนครับ แปมวัดดวงก็เก็บกลับมาได้เหมือนกันครับเอาแล้วสามทีมผมมาอยู่ในหอดูดาวสถานที่เดียวกันครับแล้ว เค ทู เจ ผมเปิดด็อกไปได้ก่อนนะผมจากทีมวิวคัมแบ็กครับและ เค ทู เจ โดดเปิดสวนกลับมานะครับผมจากทางด้านทีมดีมบูครับสามทีมคนดูโอ้โหแล้วมันจะพลาดยังไงเนี่ยเอาแล้วผมเดินเข้าไปชาร์จแล้วครับ โอ้ยแป๊บนึงครับผมคนพากก็ไปไม่ทันเลยครับผมนะแล้ววิวคัมแบ็กผมเสียเล่นไปแล้วสองคนนะครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ผมอีกสองคนผมทางด้านของหัวหน้าทีมของเขาอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินผมเหมือนว่าส่งเพื่อนเข้าไปเช็คก่อนนะครับแล้วด้าน เค ทู เจ ปะทะต่อเลยนะครับผมกับทางด้านดีมบูนะครับและเรียบร้อยต้องไปอีกหนึ่งผม เค ทู เจ ครับเหลือเล่นสองคนนะครับผม สองต่อสี่หรือเปล่าจังหวะนี้ผมเก็บไปอีกหนึ่งครับผม แล้วเหลือแค่คนเดียวผม แล้วดีมบูโดนสวนน็อกไปนะผมนะเหลือมันจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับผมทางด้านของดีมบูผมน็อกไปถึงสามคนเหมือนกันครับแล้วชุบขึ้นมาได้ผมเป็นสองต่อหนึ่งแล้วเรียกว่าน็อกไปหนึ่งผมเหลืออินดาบคนเดียวอินดาบคนเดียวจะทำได้หรือเปล่าอินดาบทำไม่ได้นะผมทำให้ออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบสองนะครับผม เค ทู เจ ครับดีมบูเหลือเพียงแค่สองคนนะผมที่รอดมาได้นะผมจากการปะทะต้นเกม แล้วทางด้านของอีโวตแซนดี้อีโวตเอ่อแลมโบ้นะครับผมปะทะอยู่ทางด้านพิกินะครับผมบริเวณตรงเขื่อนนะครับ เหมือนจะไม่มีการปะทะต่อผมอ่าพี่อุนจุนน่าจะขับรถออกไปเลยนะผมจากเมืองผมแซนดี้ได้วงฟ้าไปเต็มๆนะครับผมของน่าจะพอใจเขาเลยนะครับผมทางด้านของโพชินกนะผมก็มีปะทะกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทางด้านของราฟานะครับผมกับจัสมินเขาน่าจะลงมาหาปืน sniper กันอยู่ในส่วนบริเวณนี้ครับจัสมินสังเกตเขาจะลงในส่วนบริเวณไม่โพชินกก็โรงงานอยู่อ่าโรงงานแล้วก็โรงไฟฟ้านะผมที่ว่าเขาชอบลงนะครับเกมที่แล้วลงไปในส่วนของโรงไฟฟ้าครับตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วผมน่าจะทำการฟาร์มมาแล้วฮะโอ้โหเสียผู้เล่นไปแล้วแบบต้นเกมมันก็น่าเสียดายนะพูดถึงอะ ไอคิวเจผมเสียไปหมดตี้เลยครับผมแต่ว่าด้วงเหลือสองคนครับแสนดีครับผมยังคงฟาร์มอยู่นะครับผมและเลือกมุ่งหน้าไปทางด้านของอู่เรือต่อเลยนะครับผม ไอ บี ผมน้องกายผมอยู่ในแถวแถวอ่าเขาเรียกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนอะไรผมไม่แน่ใจแป๊บนึงนะครับผมขอเช็คก่อนนะครับผมสวนยาฮามิสวนยาฮามิจริงๆมันเหมือนเป็นไอเขาเรียกว่าเกาะแก้วนะครับผมคนภาคผู้ผิดประตูขออภัยจริงๆนะผมลิ้นพันหมดเลยฮะบล็อกสกินนะผมอยู่ผมลงไฟฟ้านะครับผมฟาร์มอยู่ครับพยายามคอยเช็คตำแหน่งหายกับเพื่อนๆอยู่นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรขึ้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำก่อนแล้วกันครับทีเคผมเสียผู้เล่นไปแล้วหนึ่งคนนะผมน้องแตมนะครับผมและโดนจีกลับมาผมน้องเติร์กน็อกไปอีกหนึ่งนะผมทางด้านของจัสมินนะครับผมโอ้แล้วเก็บออกจากเกมไปเลยผมน้องเติร์กผมเหลือผู้เล่นแค่สองคนน้องโน้ตแล้วก็ในส่วนของลาฟานะครับผมโอ้จัสมินตัดค่อนข้างที่เร็วเลยนะครับลาฟาแล้วมันจะเจอลาฟาในบ้านฟาร์มนะผมแล้วจัสมินน่าจะเข้าไปชาร์จเลยหรือเปล่าครับกายวอลมาแล้วผมจังหวะนี้ต้องเอาแน่นอนครับจัสมินไม่ปล่อยเลยครับผมพยายามจะคอยหาตำแหน่งอยู่ผมลาฟาไว้วอลส่วนไปครับแล้วจัสมินพยายามจะขึ้นไปชาร์จนะครับผมคอยเช็คตำแหน่งอยู่ครับแล้วน้องโน้ตเหมือนจะจะเข้ามาช่วยหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วทางด้านจัสมินผมมาลุมแล้วครับผม เอาแล้วผมพยายามเจาะไอวอลขึ้นไปแล้วจะขึ้นไปแน่นอนครับจังหวะนี้ และลาฟาเก็บน็อกไปหนึ่งครับผมแล้วกลางโคโน่สวนมาครับ แล้วลาฟาเข้ามาชาร์จถึงกลางในโคโน่เลยนะครับผมโอ้โหก็แค่เจ็บไปเหมือนกันครับผมทางด้านน้องโน้ตเหลือแค่คนเดียวแล้วผู้เล่นของเราครับทีเค เรียบร้อยผมโดนเก็บออกจากเกมมาแล้วผมนะน้องโน้ตก็เลือกต้องถอยออกมาคนเดียวนะครับผมทีเคเกือบหมดเตี้ยงแต่ต้นเกมเหมือนกันครับโอ้โหอย่างรวดเร็วนะครับผมบอสเซอร์ผมเหมือนจะมีปะทะกันหรือเปล่านะครับผมด้านหน้าจะเป็นทีมของสิบเจ็ดอาร์มอยู่ด้วยนะครับผมไปเนินมาทางด้านขวามือของทางด้านบอสเซอร์นะครับผมแล้วจะใจตรงกันวิ่งลงไปเจอกันหรือเปล่าครับผมผมว่าต้องเจอจังหวะนี้ต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแน่นอนครับปีเตอร์เดินมาปีเตอร์ไม่ได้เช็คด้วยผมว่าตรงหน้าหน้ามีคนครับสิบเจ็ดอาร์มเหมือนจะเห็นแล้วครับผมว่ามีคนอยู่ครับแต่ยังปีเตอร์ไม่เห็นนะครับผมเป็นสิบเจ็ดอาร์มที่เห็นก่อนนะครับผมแล้วก็เลือกจะถอยหลบกลับไปนะครับน่าจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะผมต่างคนต่าง move ออกไปนะครับวิวแม็กผมเหลือผู้เล่นสองคนเนี่ยผมยังคงนั่งอยู่บนป้อมผมหาตำแหน่งการเล่นต่อไปเรื่อยๆครับผมนะยามีอยู่ห้ากล่องพร้อมกับ ice wall นะครับผมโอ้ยไข่เจียวมียาแปดกล่องนะครับผมแล้วตรงนี้น้องแปมวัดดวงเหมือนจะเจอแล้วครับผมมาแล้วผมอีกทีมหนึ่งครับทางด้านของทีมบ็อกสกินนะครับผมมาเจอน้องแปมวัดดวงที่นั่งอยู่บนบ้านคนเดียวครับเลขบ้านหนึ่งมีคนอยู่ด้วยครับผมสองต่อสองเพื่อนกำลังมาเติมจากทางด้านหลังครับแล้วจะเปิดได้ก่อนหรือเปล่าบ็อกสกินขึ้นมาเช็คบ้านครับเอาเลยครับผมแล้วพี่แน็กซียูขึ้นมาแล้วครับยังไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ครับผม
Triple kill.
แล้วมันจะเป็นการยิงเอาละ เรียบร้อยนะผมเก็บไปอีกหนึ่งนะฮะผมนะสามารถสวนกลับมาได้นะผมนะก็คือบล็อกสกินน็อกไปเหมือนกันนะผมแล้วก็ทางด้านแปมวัดดวงน็อกไปหนึ่งคนเหมือนกันครับตัวนี้เหลือแปมวัดดวงแค่คนเดียวเลยครับผมถ้าเขามาลื้อบ้านหลังนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเจอแน่นอนครับทางด้านบล็อกสกินนะผมยังไม่ได้เช็คนะครับผมในส่วนของบ้านหลังสามชั้นนะครับบล็อกสกินน่าจะเดินไปต่อเลยนะครับผมคิดว่านะฮะชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทางด้านบล็อกสกินครับน่าจะ move line ต่อเลยครับผมคิดว่าเหลือแค่คนเดียวครับเพราะว่าเมื่อกี้ทางเป็นเน็กซียูได้เข้าไปเช็คบ้านสามชั้นแล้วนะครับเอ้ยหรือว่าเขาจะกลับไปเช็คบ้านอีกรอบนึง เน็กซียูเน็กซียูเหมือนจะลังเลอยู่ครับเดินสองหรือเดินหนึ่งขึ้นไปแล้วหนึ่งคนครับแล้วจะลื้อห้องนี้แล้วเข้ามาเจอแล้ววิ่งกลับตัวเราไปเลยครับผมโอ้โหได้มีตกใจกลางของเราส่วนมาผมแล้วแบบว่าดวงเรียบร้อยออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบเลยครับผมบล็อกสกินผมได้มาถึงสอง kill แล้วผมตัวนี้ครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกันผมวิ่งมาไม่รู้นะครับผมวิ่งกลับเกือบไม่ทันนะฮะทางด้านของแสนดีนะผมเลือกจะใช้รถในการ move วงนะครับผมวงอัปเดตมาอยู่ในส่วนของนาฬิกานะครับผมแล้วก็ในส่วนของโรงเก็บเครื่องบินตรงกลางนะครับ แล้ว อาร์ ไอ พี ผมนะมายึดป้อมอยู่ได้โหป้อมเดียวสี่คนนี้ถ้าเกิดทางด้านของแสนดีมาชนนะผมแล้วมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมเลยเป็นปัญหาแน่นอนครับ แล้วนั่นไงครับพูดไปตามการคำแสนดีขับรถมาครับ และโดนยิงรถสวนไปจังหวะนี้ ต้องถอยออกไปก่อนแล้วด้านหลังมาอีกคันหนึ่งครับ โอ้โหรถไฟไฟไฟควันขึ้นเลยครับผมทุกคนแสนดีต้องลงก่อนกับอิมแพคครับผมแล้วพยายามหาในมุมมองการเล่นครับ โอ้โหเข้ากำแพงไปได้นะผมนะเกือบจะเสียผู้เล่นนะผมจังหวะนี้เนี่ย โหแสนดีโดนไล่เหมือนกันนะครับผมรถพังไปหนึ่งคันเลยฮะแต่รอดมาได้อยู่ถือว่ายังดีอยู่ครับผม ไม่รู้จะเชียร์ทีมใครนะผมนะทีมคือมันเป็นทีมสตรีมเมอร์ผมเราสามารถเชียร์ทีมที่เราชื่นชอบผมหรือจะเชียร์ทุกทีมก็ได้ผมเชียร์หมดทีมเลยนะผมเชียร์ทีมนั้นครับหลายๆทีมเริ่มขยับเข้ามายึดตรงกลางวงกันแล้วนะครับผมทางด้านของน้องโน้ตผมที่เหลือคนเดียว ที เค นะผมมาทางด้านโรงไฟฟ้าผมแล้วก็มีสิบเจ็ดอาร์มอยู่ทางด้านหน้าฮะเขาจะเจอกันหรือเปล่านะครับผมสิบเจ็ดอาร์มผมน่าต้องวิ่งเข้าวงต่อไปไม่ได้เช็คด้านหลังนะครับผมระหว่างนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวพี่ก้าก็ขอพักกินน้ำมันก่อนแล้วกันผมคอแห้งครับนักพากย์คอแห้งจริงครับ ทางด้านของทีมบอสเซอร์ผมยังคงอยู่นะครับผมฟาร์มอยู่ผมแถวๆโรงงานนะครับผมซึ่งทีมนี้เนี่ยเขาตอนนี้ถ้าเกิดบอกเลยอยู่หัวตารางอันดับที่หนึ่งนะผมเพราะว่าคว้าไปได้ถึงสองแชมป์แล้วนะครับผม อ่าเป็นปืนคาคอยคู่ด้วยนะผมทางด้านปีเตอร์นะครับผมมือ snipe ของทีมเขานะครับ ซึ่งคาคอยเป็นปืนที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันเพราะมันจะล็อกเป้าไว้กับเรานะครับและตรงนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเลยครับผมทางด้านของแสนดีจะมางัดป้อมกันเลยครับแล้วแลมโบ้มาผมถือระเบิดจะปาขึ้นมาแต่เขามีกังโคโดมาครับ และต้องเข้ามาชาร์จเรียบร้อยผมน็อกไปหนึ่งคนนะครับผมทางด้านของ ไอ พี ครับและน็อกไปสองคนครับผมแสนดีเครื่องไปงั้นแล้วครับผมเหลือแค่ผู้เล่นสองคนเท่านั้นครับและน็อกหรือเปล่ายังครับผม ยังคงอยู่ผม ไอ พี ผมกับปามี่ครับผม และจะแล้วกำลังจะเก็บน็อกไปถึงสามคนครับ ปามี่น็อกแล้วผมเหลือ ไอ พี แค่คนเดียวเท่านั้นครับ ไอ พี จะรอดเลยหรือเปล่าครับผมคนเดียวแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยไปเรียบร้อยนะผม ไอ พี ผมโดนตีป้อมนะครับผมนะแสนดีรอดถึงสี่คนนะผมแล้วได้มาถึงสี่ kill เลยนะครับผมโหเขาน่าจะต้องการในส่วนของป้อมนี้อยู่แล้วด้วยผมไม่งั้นเขาไม่เลือกมาตีแน่นอนครับนอกจากการที่จะมาตีป้อมนี้ค่อนข้างจะเดินมายากมากเลยนะผมเพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่โล่งนะครับผมต้องเสีย ice wall มาค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่ถือว่าทำได้ดีในเกมนี้ผมแสนดีครับ เอาแล้วผมทางด้านพี่กีผมอยู่ทางด้านบนนะผม move มาผมจากอู่เรือนะครับผมพยายามคอยเช็คไปเรื่อยนะครับผมทางด้านของพี่กีผมจะมีพี่เอ็กเพนชั่นนะครับผมแล้วก็พี่อุนจุนนะครับผมแล้วก็พี่พิกินะครับผมแล้วก็ทางด้านพี่แก๊สนะครับผมสี่คนนะผมเป็นก็เรียกว่าเหล่าโค้ชทั้งหลายนะครับผมนะที่อยู่ในโปรลีกกันด้วยนะครับ บอสนะครับผมขยับเข้ามาผมแถวๆบริเวณหอนาฬิกานะครับผม อ่าผมในส่วนของวิลคัมแบ็กยังคงอยู่ในบนป้อมเหมือนเดิมนะผมหาตำแหน่งการเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเหลือผู้เล่นแค่สองคนเท่านั้นแต่สองคนผมบอกเลยว่าก็สามารถได้แชมป์ได้ผมเมื่อวานถ้าเกิดใครได้ดูในส่วนของประมาณเกมที่สามเกมที่สี่นะครับผมบล็อกสกินเหลือผู้เล่นสองคนเท่านั้นครับต้นเกมครับแต่สามารถเอาแชมป์ให้กับทีมได้นะครับ ทีนี้ผมเหลือผู้เล่นสองคนครับผมนั่งอยู่หอบริเวณอาหอดูดาวครับทีเคผมเหลือโน้ตคนเดียวนะครับผมค่อนข้างจะเล่นลำบากนิดนึงโน้ตครับผมยามีอยู่สี่กล่องด้วยนะผมทรัพยากรค่อนข้างที่จะน้อยครับ เจ็ดอาร์มครับผมทีมนี้ผมนะเขาต้องปลดล็อกแชมป์สักครั้งแล้วครับผมรอบนี้ฮะต้องมาแล้วครับผมของวัน มาเชียร์คนภาคขอบคุณครับผมบอสเซอร์ครับตอนนี้เหลือแค่เจ็ดทีมแล้วนะผมตำแหน่งที่สวยสุดผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของวิลคัมแบ็กแล้วก็แสนดีนะผมที่ว่ามีพื้นที่เล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลย ซึ่งกลางวงเนี่ยมันเป็นป้อมนะครับผมตอนนี้เหมือนแสนดีจะถอยออกมาแล้วผมจากป้อมนะครับผมโอ้ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะเล่นง่ายอยู่นะผมในวงนี้นะผมคิดว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผม เหนื่อยไหมผมเฮ้ยไม่ไม่เหนื่อยขำควันรถนะผมควันขึ้นนะผมว่าควันขึ้นรถจะระเบิดแล้วไงเมื่อกี้โธ่ แสนดีครับพยายามจะคอยเช็คตำแหน่งทางด้านของหอนาฬิกาอยู่นะผมมีของทีมบอสเซอร์อยู่ด้วยนะครับผมวิกกี้ครับพยายามเช็คทางด้านซ้ายอยู่นะผมเผื่อจะมีเขาเรียกว่าลูกหลงครับผมคนหลงอะไรเงี้ยหลงทางครับผมจับคนมาสายครับในการแข่งขันนี้ผมนะในส่วนของ skin ปืนไม่มีผลนะครับผมกับการแข่งขันนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะว่าหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมใส่ skin นี้มาไม่ใส่นี้มานะครับผม skin ปืนจะไม่มีผลทุกคนเท่าเทียมกันหมดเลยนะครับในการแข่งขัน ชุบได้ไหมผมการแข่งขันนี้ไม่มีระบบชุบนะครับผมเราไม่เอาเอาชุบเข้ามานะครับ ค <laughs> วันลุ้นควันลุ้นนักพากย์กินน้ำทุกหนึ่งนาทีนักพากย์ใช้น้ำค่อนข้างเยอะครับยังคงเงียบอยู่ครับผมเรื่อยๆผมเรื่อยๆครับตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ละทีมเนี่ยมีตำแหน่งในการเล่นอยู่ครับยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้น บอสเซอร์ผมขยับเข้ามาใกล้กับทางด้านของแสนดีเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ฮะ แสนดีเหมือนต้องพยายามไปผมคอยเช็คทุกๆทางนะผมเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาตีบ้านของเขาได้นะครับ แสนดีผมเลือกจะใช้ไปในส่วนของปืนนะครับผม Barrett คู่นะครับผมเอ้ยเมอร์สไนบอนี่เราเนี่ยเอาแล้วไอวอลมีเท่าไหร่ก็น่าจะหมดกับแสนดีครับทั้งยาทั้งของเขาค่อนข้างจะ full จัดๆ impact ยาสิบเก้ากล่องนะผมทีมแสนดีครับนี่คือคิดว่าถ้าเขาไม่ได้ปั๊มยาสู้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหน้องบูมเนี่ยผมยาสิบสามกล่อง น้องโบยาเจ็ดกล่องครับผมทีมนี้เขาเน้นยากันทรัพยากรเยอะมากนะครับผม ถ้าไม่ได้แชมป์อีกที่แสนดีต้องโดนแล้วแหละครับผมทุกคน บิกกี้ทูครับขยับเข้ามาเรื่อยๆผมทางด้านคาตูครับน้องโน้ตครับผมเหลือผู้เล่นคนเดียวเป็นผู้เล่นคนเดียวของทางทีม ที เค ครับ แล้วทางด้านของบอสเซอร์เหมือนจะเห็นตำแหน่งด้านหน้าผมแล้วจะเกิดการชาร์จแล้วครับผม เอาละครับผมมาแล้วผมแลมโบ้ยืนแนวหน้าต้องถอยกลับบ้านไปก่อนนะผมสก้าเข้ามาชาร์จครับแซนดี้ลงมาอยู่ล่างบ้านขวามือครับแล้วแซนดี้เปิดน็อกเข้าไปได้ผมยิงหัวไปเม็ดหนึ่งครับผมปีเตอร์น็อกลงไปเลยครับผมแล้วได้แลมโบ้น็อกอีกแล้วครับผมแลมโบ้ของเราขาอ่อนไปหน่อยนะครับผมซาก้าเก็บแลมโบ้ออกจากเกมไปทันทีครับผมและทางด้านของแซนดี้ก็โดนทางด้านแซนดี้ผมเก็บปีเตอร์จากเกมไปเหมือนกันนะผม trade กันมาคนละหนึ่ง kill ครับผมและทางด้านของอ่าเด็กเตอร์นะผมตายเอ่อน็อกไปแล้วเหมือนกันครับโอ้ยชื่อแต่ละคนนะครับผมนะเราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าทางด้านเด็กเตอร์ผมเก็บชุบขึ้นมาได้นะครับผมเป็นด้านด้านบอสเซอร์มาชุบเพื่อนไปนะผมซาก้าน็อกไปแล้วเหมือนกันครับ ทางด้านทีมบอสเซอร์เหลือเล่นสองคนผมแซนดี้เหลือสามคนนะผมและเรียบร้อยแซนดี้ผมเปิดน็อกอีกหนึ่งน็อกผมจากบอสเซอร์นะครับผมเอาแล้วเหลือแค่คนเดียวแล้วนะผมเป็นของเด็กเตอร์นะครับ แซนดี้ทำได้ดีเลยผมนะกับมาการเล่นปืน sniper ของเขานะครับ อิมแพคผมได้จะเข้ามายึดในส่วนของอาตำแหน่งในการเล่นก่อนนะครับผม เอาแล้วผมนะสุจิดามบอกระหว่างเขายิงกันเนี่ยเราก็นั่งคุยอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนเราเพื่อนให้เขายิงกันไปก่อนเรื่อยๆครับผมเรารอเอาแชมป์เรารอเอาแชมป์ เจ็ดอาร์มเจ็ดอาร์มจ่อเข้าไปยังไงดีครับเม็ดหนึ่งผมยิงสกิดไปเบาๆให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วจำก๊อตอยู่ทางด้านบนนะครับผมของทีมของดิมบูครับ เหมือนจะมีคนเห็นตำแหน่งเขาแล้วผมแล้ววงกำลังจะบีบมาอีกในยี่สิบเก้าวิครับผมต้องพยายามหาตำแหน่งการเล่นแล้วครับ สิบเจ็ดอาร์มเลือกจะเข้ามาชาร์จในส่วนทีมดิมบูเลยครับผมดิมบูเหลือเล่นสองคนนะครับผม แล้วทีมวิวคัมแบ็กผมเรียบร้อยผมออกจากเกมไปแล้วผมเป็นอันดับที่เจ็ดนะผมจากทางด้านพิกกี้ผมสามารถมาเก็บไปได้นะครับผม จำก๊อตนะครับผมจำก๊อตเหลือแค่คนเดียวแล้วผมโยนบ้านผมทางไอ้วออกมาผมมีระเบิดสวนขึ้นมาครับ เรียบเรียบร้อย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สิบเจ็ด อาร์ มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมนะเอาแล้วหลายๆทีมต้องระมัดระวังแล้วผมเป็นช่วง late game นะผมท้ายเกมแล้วครับ แสนดีจะโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ทางด้าน สิบเจ็ด อาร์ หรือเปล่านะครับผม แสนดีขึ้นไปอยู่ทางด้านมืออาทางป้อมนะครับผม หาตำแหน่งกันเล่นไปเรื่อยๆครับผม ทางด้านหลังมีในส่วนน้องบูมนะผมที่ประธานอยู่เด็กเตอร์นะครับผมของทีมบอสเซอร์นะครับผมและน้องบูมผมเรียบร้อยผมน็อกไปทางด้านสิบเจ็ดอาร์ผมใช้ปืนคายิงไปนะผมและเก็บออกจากเกมไปเลยผมน้องบูมครับเอาแล้วผมจังหวะนี้แสนเดียวเราจะช่วยน้องได้หรือเปล่านะครับผมแสนดีน็อกไปเหมือนกันนะผมโอ้โห แลกกันน็อกแล้วสิบเจ็ดอาร์มาสี่คนครับแล้วสิบเจ็ดอาร์มีปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมนะป้อมนี้ผมบอกเลยว่า ว่า ยังไม่เข้ามาชาร์จนะครับผมนะ แล้วถ้าเกิดเขาได้เข้ามาใกล้เมื่อไหร่ผมเป็นเรื่องครับผมทุกคนครับเป็นเรื่องครับ ปาระเบิดไปนะครับผมแล้ว โอ้ยกลางโคโน่มาทันนะครับผมสิบเจ็ดอาร์มครับ เจาะเข้าไปครับผมเอาแล้วแสนดีน็อกอีกแล้วครับผมอืมเราในขาอ่อนบ่อยๆและเรียบร้อยผมนะแสนดีเราเก็บจากเกมไปเลยครับผมสิบเจ็ดอาร์มผมนะใช้ปืนคานะครับผมในการเก็บแสนดีครับ แล้วทีมแสนดีเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเลยครับผม เอ็กเพนชั่นผมเก็บ ที เค ออกจากเกมไปแล้วนะผมจากด้านทีมบิกกี้นะครับผมเหลือเล่นแค่สามทีมเท่านั้นตอนนี้ครับ และเรียบร้อยผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมทางด้าน สิบเจ็ด อาร์ ผมเก็บในส่วนของน้องอิมแพคออกจากเกมไปแล้ว BIKII อยู่ด้านบนนะผมเหลือแค่สองทีมครับ สิบเจ็ด อาร์ ปะทะ BIKII ครับ BIKII ผมจะปลดแชมป์แรกของเขาได้หรือเปล่าครับค่อนข้างจะได้เปลี่ยนในส่วนตำแหน่งด้วยครับผมผมว่าโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ BIKII จะได้แชมป์ครับผู้เล่นครบสี่คนครับ เอาเลยครับผมสิบเจ็ดอาร์เหลือเล่นแค่สามคนเท่านั้นผมและทางด้านของ Expansion น็อกมานะครับผมเหลือเล่นสามต่อสามครับ อุนจุนเก็บน็อกอีกหนึ่งคนนะครับผม เอาแล้วผมสองต่อสามจังหวะนี้ครับ เหมือนทางด้าน Expansion จะสามารถชุบขึ้นมาได้ผมตอนนี้เป็นสี่ต่อสองแล้วครับผม BIKII จะปลดล็อกแชมป์แรกของเขานะครับผมหรือว่าจะเป็นจุดอาร์มที่เก็บแชมป์ที่สองของเขานะครับผมแล้วระเบิดลงมาลูกนี้ครับผม damage เข้าไปหนึ่งร้อยห้า damage นะครับผม BIKII วิ่งลงมาชาร์จเลยครับผมกายวอลออกไปแล้วจังหวะนี้มีระเบิดเพื่อนมาติดแล้วกระโดดปาดเข้าไปนะครับผมกายวอลเขากายวอลสวนไป BIKII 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 และมันศึก sniper ด้วยกันอยู่ครับผมกับพี่อุจุนแล้วอุจุนน็อกไปผมและทางด้าน BIKII น็อกไปหนึ่งครับผมและทางด้านเสือดำเหลือเล่นแค่คนเดียวผมเป็นการเล่นกันสองต่อหนึ่งครับแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะเป็นทางด้านของ BIKII นะผมสามารถปลดล็อกแชมป์แรกของเขาไปได้ครับผมทุกคนครับเอาแล้วอันดับมาเรื่อยๆแล้วครับผมทุกคนครับ BIKII เข้ามาแล้วครับผมเมื่อวานเนี่ยเขาจบอยู่ที่อันดับประมาณสิบสองเออสิบเอ็ดเลยนะครับผมตอนนี้น่าขึ้นมาอยู่อันดับกลางแล้วนะครับผมกลางตารางนะครับ เอาแล้วครับผมก็จบลงไปแล้วผมในเกมที่เจ็ดนะผมทีม BIKII เอ็กซ์ ทู นะผมหรือว่าขอจะมีสมาชิกก็จะเป็นอ่ากุตู เอ็กซ์ ทู ด้วยแล้วก็จะมีพี่แก๊สนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าพี่ X Pension นะผมนะก็หลายๆคนเนี่ยมาลงกันอยู่ในทีมนี้เขาเรียกว่าทีมแบบตัวตึงหัวแบบ คือแบบโค้ชโปรลีกอะผมก็นะมาลงกันอะและเขาสามารถได้แชมป์ในเกมนี้ไปได้นะครับผมนะโอ้โหดูเดือดมากนะครับผมทุกคนครับโอเคใครที่ว่าชอบการแข่งขันของการเอ่อของการแข่งขันของพี่ก้าผมก็อย่าลืมฝากกดตามกด subscribe และกดไลค์ให้พี่ก้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าผมเรามาดูกันต่อใน อี พี ที่แปดนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ